ได้แล้วพี่น้องเอ้ยจัดไปแล้วนี่ จังไดเดี๋ยวนี้โทษได้เลย
ได้เลย
ได้เลยแต่
กำลังสิมาแล้ว
เราว่าจังไดพันพา
หมดไล่บ่เห็นเลยเห็นอย่างเดี๋ยวนี้นะ
เอ้าเรายิงหมูป่าหรือยิงพาน
หมูป่า
ยิงหมูป่า เอ้าจมยังเดี๋ยวนี้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่
โอ้ยหนู เห็นแล้วเดี๋ยวนี้นะ เลือจะมี ไก่สำเร็จตั้งบิน
มันละไก่เพลอเฮ้ยทำกูไหมอันนั้นล่ะน่ะ
อ๋อคันแม่นนัดเดียวนะยันทื่อเลย
มันจักหลายเลยเฮานะเฮ้ยคือเรื่องพระคิสเน่งช่วยก็เนาะ หาอ่าน50 50เดี๋ยวนี้น่ะบ่แม่นอ่านบ่ถือ
เดี๋ยวเรื่องมันเฮ็ดเพื่อมันหากินหมดตอนตัวจัดไป
ติ่งแล้วมีเสียงมันกุบตุบอยู่ติ่งแล้วติ่งแล้วยาคอจอบไปยืนจังอยู่จังมันก็เลาะเลาะมันก็ชึ่งจุกดูแล้ว
โดด อืม
เฮาก็เฮ็ดแล้วแหละ
อ๋อ
มาสัมโหรถไถนี่ฟาดใส่
โอ้
อืม
ข่อยเชื่อแล้วผ่านแก้วผ่านไม้นี่โอ้ยผ่านแก้วนี่
เสือไดตีแต่บ่เห็นห้อย
เชื่อแน่นอน
บ่
แต่มัน
ผ่านไม้นี่
เดินพัน
พลาดนี่
บ่เชื่อผ่านไม้
คักคักคักอยู่นะบ่เดินพันก็คักอยู่นะ
ไม่นะแนวนี้โลดอันเห็นมัน
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ครัวกลางคืนให้ครัวมื้อเช้าพุ่นแหละ
ย่านเป็นไปได้แต่ว่าเฮาโทรเซ็กขึ้น
ครัวกลางคืนมันยาก
เฮาโทรใส่เซลอยู่นั่นนี่มันว่าโอ้ยมันถือกัดไม้ซ้ำนั้นนะ
แม่น
หมูน่ะซ้ำพันเดินเนาะ
อืม
มันหมูยืนน่ะมันกัดกายหมูเพ่งนี่
บ่
เออ
เฮาว่าเรียบร้อยเฮาว่า
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนแรง ตอนนี้ก็ไปละแรงกับพันใหม่ บ่ฮู้ว่าเราสิพาไปทางใดกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยพักผ่อนเรียบร้อยแล้วก็ ตอนนี้ 3:11 น.เริ่มออกจากบอนเลยจากที่พัก คือ สิเป็นทางนี้แหละ ฮ้อนนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ฮ้อนคักเลย น้ำกินน้ำใส่เฮาก็สบาย
กระเตกันใน
ก็ น่ากินหลายนี่ กระแตบ่กินนะ
กระเต
ก่อนนั้นก็กินคือเดียว
กระเตกันใน้
โอ กินหลาย
ก็ห้องนี่มันบ่ออกมาหอดที่ดอกก็ มันเป็นด่าง
เป็นด่าน ปุ๊ กินอยู่เทิงได้กินเลยเนาะ
เนาะกินอยู่หลุมกินอยู่ดิบัดอัน พุ่นจึงมาจอบมันมาแล่แล่คำ
ไม่ไหม้รถ
ขึ้นมาจอบพอดีไปเลาะทางนั้นมา
เบิ่ง บรรยากาศ คล้ายๆกับทางบ้านป่าไม้หยัง คล้ายๆกับทางบ้านอยู่ภาคเซเลย แต่ทางบ้านในชุลาเป็นแบบนี้ในชิมีพวกกันก็ห้องหม้อนำ ลิงขาแดง ตึบเลยท่านนี่
งามเนาะแต่นี่เนาะ
เป็นตาลุ่นอยู่นี่ก็หอกกระแตนี่ เบิ่ง เป็นพุ่มเป็นพุ่มทั้งๆนะ โอ้บนรถในเจ็บเจ็บกระหอก ช่วงนี้ช่วงกระหอกกำลังเลี้ยงลูก เบิ่งเทื่อนี้เป็นตาสิมีกระหอก คือสิหลายอยู่กระหอกนะ มัน ตึบได้ พี่ ตึบบินี่คันพอมากมายนี่ กระหอก มีรุ่น สัตว์อื่นนี่บ่ฮู้ ทางหน้าก็สิมีห้วย มีเสียงน้ำไหล นี่เป็นที่พักห่างของเขาเจ้า บอกเขาเจ้าเคยพักเคยเช่า ซุ่มเย็นคักเลย อยู่ติดกับแคมป์น้ำ โอ้หัวใหญ่เลย น้ำหักลงด้วยน้ำฝนหักกะเซาตก เบิ่งน้ำแล้วป้านี่ คือสิหลาย ใส่เบ็ดใส่หมอง
นกเขาใหญ่
บ่เห็นยิงนกทางทำนกกระโดก จะเป็นนกกระโดกนกอย่างเขียวๆผู้คายพุ่นแหละ ขึ้นไปเอากับคานขึ้นมานี่ ขึ้นนะพันใหม่ นี่ขึ้นกกน้อยนี่ เจ้ายิงกินนี่ก็บ่ได้เก็บหาบ่เห็นบ่ค่อยยิงกับข้างขี้ช่วยได้บ่ได้ได้ทำแบบนี้เลย ต้องขึ้นไปเอาได้ ซ้ำยันมุนซ้ำ ได้แล้วพี่น้องเอ้ยจัดไปแล้วนี่ นกกระดูกนี่ ได้ตัวหนึ่ง
เขาเบิ่งอยู่ต้นใหญ่พุ่นใดครับเฮ็ด
นี่ตัวนี้โลด
สมพ่อข่อยบ่เห็นข่อยเจ้านั่นน่ะข่อยเบิ่งต้นใหญ่พุ่นใด
ให้เจ้ายิงจะบ่ยิงซ้ำ
ข่อยเบิ่งอยู่พุ่น ต้นพุ่นใดข่อยบ่เห็นว่า
เห็นบ่ค่อยยิงแบบบ่กาดเลยเอามัน
มัน
อยู่วังนั้นยิงแล้วบ่กาดบ่หยังเลย เสียงของนี่ ตอนนี้คือเราพยายามหากกมากกระบก ในพันพาเห็นว่าแถวนี้แหละลายกกมันกิน แต่ว่ายังหาบ่เห็นอยู่ เมื่อกี้นี้พอกกพอมากหนึ่งอันนั้นพอตัวหนึ่งก็หอก มันกินหมากดำๆติดกับทาง เมื่อยิงลูกหนึ่งบ่ถึกตอนมันแลน มีบางไม้ได้ยิงเลยตอน ยังหาอยู่
มันอยู่หนทางว่าหัวอยู่
เมื่อยเลาะเลยพี่น้อง เลาะหากก มากไม้ ยังบ่เห็นอยู่ เริ่มเมื่อยเลย ยังบ่เห็นกกหมาก กระบกอยู่ จะเป็นทางนี้หรือบ่ โทรหาลาวก็โทรหาบ่ได้บัดนี้ ขึ้นฮอดจอมภูเลย โอ้ย สิงอบัดสิกลับอีกนะ คันคาก พ่อนกกับหอกยิงบ่ทันจำนภันไม้ไปก่อน พวกแลไปสั่งนาแล้ว ตอนนี้งูกลับแล้วได้แต่ยินทีมงานเฮายิงนั่น4 บาทแล้ว งูผู้ใดในยิง มีรุ่นอยู่ได้ตอนนี้ คิดว่าพันกล่องเพิ่นบ่แม่น <laughs> พันแก้วเพิ่นจัดแล้ว ลองรุ่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็6 โมงยังเลย ฝนก็สิตกมืด เห็นก็หอกก็ยิงบ่ทัน มันหกแห้งเพิ่นนี่มันตึบ เสียงฟ้าฮ้องตึมต่ำตึมต่ำอยู่ เห็ดปวกบ่
บ่แม่น
เห็ดปวกมันเน่ามาแล้ว
โอ้แต่เก่าเนาะ
โอ้มันเน่ามาแล้ว
เฮ็ดปวกแต่เก่า
ผู้แม่มาเลยผู้ เป็นจุ่ม ฝนตกได้บัดนี้
จะได้นะคนนี้
แถวบ้านนี่ตอนแล่นไวคือยังก็เหาะทัน ค่ำแล้วพี่น้อง หากินบ่ทันซ้ำ โฟกัสหาแต่ หมากไม้บ่พอไม้ก็เลยบ่ได้ไปไกล เห็นก็เห็นกระหอกแดงสองตัว ยิงบาทหนึ่งบ่ถือ ตอนนี้พากันย่างกับพันไม้
แม่น
บ่ได้ยัง
บ่ได้หยังโอ้
ค่อยได้
<laughs> ได้นกตัวหนึ่ง
นกตัวหนึ่งสองคนกับคนละครึ่งแล้ว
<laughs> ข้อยบ่ได้แทบเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย
พอแต่เห็น
เมื่อย หากุกหมากนะคันบอกตั้งใจหายิงก็ได้อยู่
แม่น
นี่ตั้งใจหากุกหมากปอดังไผ่เลย
น้องไฟฟ้านเดือนกับ
ม่านเลยได้
อันเบา
ม่านแล้วบ่จักเนาะ
น้องเคยจ้ะ
ดังไผ่แล้วยินว่าเสียง4 บาท
เออ
ทีมงานเฮาเฮ็ดก็บ่จักนี่
แก็บบัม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 
เอาลุ้นลุ้นพี่น้องไก่ฮอดบอนแล้ว
เอาอันนี้ อย่าไปทอกทิมอีกแล้วฮะ
จังได๋ได้ยังบ่เดือน
หมานบ่
บ่ได้
มานบ่หรือบ่มาน
บ่เห็นเชียวกกกระบอก
ประมาณ
ฮะบ่มาน
นะ
โอ้ยเสียวขึ้น
ขึ้นบ่ฮอดบ่
เจ้าผู้ใดยิงได้ยินอยู่ได้สองลุง
บ่ฮอด
บ่แม่นบ่ทีมงานเฮานะ
บ่ได้กินเลย
ย่านทีม
กระบอก
พันแก้วมาแล้วบ่พัน
งานเฮา
ลงรถตัวเดียว
แก้วนะ พันแก้วยิงเฮ็ดอะไรพันแก้วนะ4 บาทนะ
พันแก้วนะโอ้จัดแล้วเขาว่านั่นนะ
จัดแล้ว4 บาท
โตบ่ยินบ่
หมูนี่
โอ้ย
ถึงเลย
นี่ถึงนี่
โอ้ยเรียบร้อยเลย
4 บาทเลย
จัดแล้วจัดแล้ว จัดแล้ว
น้องยิง4 บาท
รอลุ้นพันแก้ว
ไปอยู่ต้นไม้ สูงๆแห้งเต็กได้ยินแจ้
รอลุ้นพันแก้วจ้ะ
แม่น
แก้วจัดแล้ว นึ่งเข้านั่นนะ
พอได้ประมาณนั้นนึ่งข้าวพอได้ประมาณ
โคโค่เนาะ
เดี๋ยว พาเดินเอา
มีแต่ทา ในพานเฮาใหญ่มาพุ่นแหละ ในพานใหญ่เพิ่นยิงหลายบาทอยู่4 บาทพุ่นแหละ น่าจะเป็นซ้ำพร้อม แต่ว่าเฮาก็บ่มั่นใจนะอันนี้แม่น เพียง 80% 20% นั่นเฮายันที่มันอื่นเพราะว่าคนหลายเมื่อกี้นี้เฮาตอนไปลัดแรงก็เห็น เขาเจ้า2 คนบ่เดือนเห็นอีก2 คน คู่ผัวเมีย หากินน้ำก่อนกินน้ำแล้วก็จึง อาบน้ำเปลี่ยนเครื่อง จังไดเดี๋ยวนี้โทษได้เลย
ได้เลย
กำลังสิมา
เราว่าจังไดพันพา
หมดไล่บ่เห็นเลยเห็นอย่างเดี๋ยวนี้นะ
เอ้าแล้วยิงหมูป่าหรือยิงพาน
ป้า
ยิงหมูป่า
ตัวเดียว
หมูบักนี่หมูอัน
ตัวบักใหญ่
รอดมาจากเทเลอร์แล้ว
ข่าวข่าวมีแต่ตัวมีแต่ข่าวเลย
คอยยิงนะครับบ่เตะแล้วก็เขายิง
หมูดอนบ่
บ่ถือเขายิงมือ
มันใหญ่เด้
วันนี้ต่อมามือที่3พันแก้วจัดอีซี่สี่ดอกกับบ่ได้ ยืนเฮ้ยยิงกงๆอยู่
แสดงว่าแค่หมูตัน
มัน
มีแค่ตันเลยนะแค่ตันเลยนะ
ล้มแล้วว่ะ
มีอาการเนาะ
เรายิงแล้วล้ม
ล้มบุกมันจึงแล่นมาเสร็จแล้วประมาณ30 เมตรแล้วกลับคืนแล้วว่ะ
โอ้ ตอนนี้เรากำลังมาบ่ตอนนี้
เรากำลังมา
มียักษ์สิวคนแล้ว
กำลังมาจะนะฮอต
มันอยู่ทุกคนเลย
มันสู้เลยหมู
ยันถึกกับบ่จักเนาะ
บ่มีแม่มันสู้มันหมูจากทิศทางมันฟางแล้ว
อันว่าล้ม
ตกใจเนาะตกใจเนาะ
อันตัวล้มนี่มีเปอร์เซ็นต์ดื้อ
มันขมั่งพวกมันอย่างสู้นี่มันบ่ทันได้ขมั่งมันแลนฟางแต่ซื้อ จังได้ยันล้มดินซื่อนะ
ล้มบุกมัน
แต่เสียดายเนาะ
ขึ้นมือ
4 บาทเลยเรายิงนะ สมพอ
เดี๋ยวเรามาจากปรึกษาเบิ่งว่า
แม่น
ระยะซ้ำเลย
ถ้าเรามาก่อน
เดี๋ยวงานโอ้เรียบร้อยแล้วไปห้ามแล้ว
ประธานเขามาแล้วทางนั้นนะ เอ้าแล้วได้ จมยังเดี๋ยวนี้
โอ้มาแล้วบ่
จมยังเดี๋ยวนี้
มาแล้ว
มาแล้วบ่
โอ้ยหนู เป็นเด้อเดี๋ยวนี้นะ เด้อจะมี ไก่สำเร็จตั้งบิน
มันละไก่เพลอเฮ้ยทำกูไหมอันนั้นล่ะน่ะ
อ๋อถ้าแม่นนัดเดียวนะยันชื่อเลย
มันจักหลายเลยเฮานะเฮ้ยคือเรื่องพระคิสเน่งช่วยก็เนาะ หาอ่าน50 50เดี๋ยวนี้นะบ่แม่นอ่านบ่ถือ
เดี๋ยวเรื่องมันเฮ็ดเพื่อมันหากินหมดตอนตัวจัดไป
ติ่งแล้วยินเสียงมันตุบตุบอยู่ติ่งแล้วยาคอจอบไปยืนจังอยู่จังมันก็เลาะเลาะมันก็ชึ่งจุกดูแล้ว เฮาก็เฮ็ดแล้วแหละ
อ๋อ
มาสมโหรถไถนี่ฟาดใส่ มีทื่อตัวนั้นรอดเบิด
ตัวก้อนนี่
ตัวแรกน่ะทึก
ตัวเดียวแล้ว จังแล้วตัวก่อนนั่นก็ยังมาแอนเดียวนี่นะ พอใหญ่ระดับ3 ศอกคืบ
หมูมันบ่เฮาซาโบเต้นั่นแหละ
ตัวนั้นแหละ
อ๋อ
ของมันแล่นลงมา
หน้าหัก
หมู
แควหมูตันบ่จัก
บ่ร้านหมูนะ
อยากได้เด้แควหมูตัน
อยู่เฉยเลยบ่นเข้มเหล้าเขาบ่
จำเล่าเขาเลย
เฮาเว้าแล้วเฮาไปทางนั้นมันอยู่ทางนั้นอันนี้หมูมันโยดไปทางนั้น
เล่าเขาเลย
เสียดายเนาะ
เห็นเต็มตาเลยเลยพัน
จะได้พันแก้วอันไปเบิ่งอีว่าจะหน่อยกินปันข้าวปันน้ำแล้ว
โอ้ชอบเป็นมื้อเช้าไปเลย
มื้อเช้าบ่
ตลาด
บ่ยังกลางคืนอันตรายกลางคืน
บ่ได้เด้อหมูช่ำนั้นเหี่ยวมันพี่แล้วรอนะเบิ่งกันนะ
เบิ่งได้มันโซ่เฮินเสื้อเฮาน่ะดิ
เอาแควเด้มาขายเนาะ
มันยิ้มเสื้อเฮาแฮวล้อกักซากอยู่
อ๋ออ่ะเดี๋ยวแอนกันไหม
แม่นๆๆ
หาพักผ่อน
เราพักผ่อนก่อนเราเมื่อยเลย
ได้เครียดแล้ว
เสียดายเนาะ
ยังมีลุ้นอยู่น้อยนึงนะน้อยนึงเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่า100%ยังเหลือ30%
มีการล้มบ่
โลดบัด ลุกมาดึกซัดเลย
มันห้องเคิน
ห้องเคินหรือต่ำไหมห้องยังหมูจ้า
เอายังมีสิทธิ์อยู่
ลงมา
30%
เจอเลย ถือเห็นบ่ได้นะถือว่า ขี้ช่วยขนาด
ที่โซ่อีหลีเนี่ย
สอกเด้อแล้วเฮาน่ะ
โตนี้ พอไปกันนั้น
ทางบ่เห็นเลยหอยมัน
ห้อยมุ่นปึ้งเลยห้อยนะ มึงหากินเทวนั้นอ๋อบอกอ่ะมื้อนี้นะแน่นอนรถเจอ
มีจักโต
ฮะ
ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวเบิ่งน่ะ
หมูตัวนี้แหละ
หมูทอง
ปีกายปีก่อนข่อยว่าควายน้อยนะ
ใหญ่
ตัวเดียวนี่แหละ
ค่อยเสื้อแล้วผ่านแก้วผ่าน
เสื้อไดตีแต่บ่เห็น
ผ่านแก้วนี่เสื้อแน่นอน
แต่มันพลาดนี่
คักคักคักอยู่นะบ่เดือนพันก็คักอยู่นะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ครัวกลางคืนให้ครัวมื้อเช้า
ย่านเป็นไปได้แต่ว่าเฮาโทรเซ็กคืน เฮาโทรใส่เซลอยู่นั่นนี่มันว่าโอ้ยมันถือกัดไม้ซ้ำนั้นน่ะ
แม่น
หมูน่ะซ้ำพันเดินเนาะ มันหมูยืนน่ะมันกัดกายหมูเพ่งนี่
เออ
เฮาว่าเรียบร้อยเฮาว่าอยู่แต่บ่เห็นลือ
มันได้กัดเคียวไอ้กับเฮ็ดบ่
บ่ได้กัดเหี่ยวมันแหลนยิงเลือตายไปเนาะแต่ว่าหมูอยู่ปะนะปันพันเดินนี่มันมากัดมันกายหมูนะโกมเลยสีด้าเลย
โอมเลย
โกมเลย แล้วก็มันกัดไม้อยู่พี่
เฮาอ่านถือยันเตอกระดูกสันหลังลงมา
ชื่อก็มาเนี่ยตายแล้ว
ไปแล้วก็ แลนไปชูดแล้วก็แลนแบบยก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  โบแลนเลยได้ แลนแบบเฮายุบ
เขายุ่มหันมานี่ไปลองเลาะเบิ่งบ่เกี่ยวเบิ่งบ่เห็น
เกี่ยวเบิ่งบ่เห็นห้อยความ
โอ้ตายแน่นอนตายแน่นอนแหละ
ข่าวก็โตนอยู่หมูนะไปดำได้เฮ้ยดำบ่ตัวหมูตัวยิงนะพ่า
ดำ
โอ้ยบ่แม่นคนละตัวซะดอดน่ะนี่นะ
เอ้า
จุกโปกอยู่
เออ
นี่คือหมูพันนี่
โอ้
อันลันอยู่ตัวใช่
อันนี้ได้ควายว่าควายน้อยปีน
บ่แม่นตัวหมูผ้ายิงบ่นั่น
ข่อยว่าควายน้อย
มีลุ้นอยู่
อยู่นี่
ปลายข้างนอกน่ะเป็นสีขาวส้นหนน่ะสีขาวได้
มีลุ้นอยู่ได้คันมื้อนี้เฮาบ่กล้าไปแล้วกลางคืนมีแต่มื้อเช้าเพราะว่าหมู่นี่อันตราย ຖ້າເບິ່ງມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະ.
ທີ່ຈິງຖ້າເຮົາເບິ່ງຄືນນະ ເສັ້ນຫົນດຳອອກມາຂາວຢູ່ປາຍເສັ້ນ.
ເບິ່ງເຮົາ
ຕົກແທ້.
ສຸດທ້າຍກະກິນນົກເລີຍນີ້ ນົກບໍ່ Hieng ໄດ້ໂຕໜຶ່ງກັບຂຽດ ກິນພໍຮອງທ້ອງໄວ້ ແລ້ວກະມື້ອື່ນເຊົ້າພຸ້ນແຫຼະຈຶ່ງໄປ ເພາະໄປກາງຄືນນີ້ສ່ຽງ ໝູນີ້ອັນຕະລາຍ. ເພາະຜ່ານມານີ້ແມ່ນ ຄືເຮົາໄປທາງພຸ້ນ ທາງໄອ້ດອນໄອ້ໄກ່ພຸ້ນ ໝູປ່າກັດພັນກ່ອງຫັ້ນ ປີກາຍນີ້ ຫຼາຍຄົນຈື່ເນາະ ຕອນປີກາຍນີ້. ອັນນີ້ເຮົາກໍບໍ່ກ້າໄປກາງຄືນ ກາງເວັນຍັງໄຄແດ່ ເພາະວ່າເຮົາຂຶ້ນຕົ້ນໄມ້ຂຶ້ນຫຍັງໄດ້ ແລະເຮົາກໍເຫັນມັນກ່ອນ. ກາງຄືນນີ້ ໂອ້ ສ່ຽງອີ່ຫຍັງ ເຮົາກໍບໍ່ມີໝາ ບໍ່ມີຫຍັງແດ່ນະ ມີແຕ່ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ. ມື້ນີ້ກໍກິນຊ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍແບບຊີ້ແຫຼະ ຫາຢູ່ຫາກິນ ມັນບໍ່ມີໂອກາດຊິໄດ້ຫາ ເພາະວ່າຕັ້ງໃຈໄປຫາກົກກະບົກ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ເຮົາໄປຖືກ ຫຼືວ່າບໍ່ທັນຮອດ ບໍ່ທັນຫຍັງ ໄປບໍ່ໄດ້ເຈີກົກໄມ້ຊ້ຳ ເລີຍບໍ່ໄດ້. ພໍໄດ້ແກ່ຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ຮອງທ້ອງນີ້ ແກງຂຽດນີ້ ສຸກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວໄດ໋ນີ້ ຝີມືພານເດືອນ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ພໍ່ເດືອນໄດ້ເຮັດຢູ່ກິນ ແນວມັນແຫຼະ ເພິ່ນເປັນພໍ່ຄົວນີ້ ແມ່ຄົວ ໜຶ້ງເຂົ້າ ແກງຂຽດ ແລ້ວຕົວເອງບໍ່ໄດ້ໄປຫາກິນ. ໂອ້ຍ
ຂ້ອຍມາທີແລກນີ້ຂ້ອຍຮູ້ແລ້ວວ່າເສັ້ນທາງມັນຍາກ ໄດ້ຖືເຄື່ອງເລີຍ ໄປເປັນໂຕເລີຍ.
ມື້ໜ້ານັ້ນ ມື້ໜ້ານີ້ຂ້ອຍຊິບໍ່ໄປແລ້ວນຳພານໃໝ່ນີ້ ສອງເທື່ອມາຫາ ໄປນຳເພິ່ນນີ້ ໂອ້ຍ
ລຸກເດີ ລຸກເດີ
ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງ.
ຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວນະ ວ່າຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ທາງ.
ໂອ້ ຄືອີ່ຫຼີຕອນພັນພາບອກນັ້ນ ຄັນບໍ່ຮູ້ກໍບອກບໍ່ຮູ້ ອັນນີ້ເວົ້າຄືຂ້າງໃນ ເວົ້າໝັ້ນໃຈ
ເວົ້າຂຶ້ນທາງນັ້ນທາງນັ້ນ ຕາມກະນຸຍຂຶ້ນ ກໍຕາມກະນຸຍ.
ໂອ້ຍ ມາເດີພີ່ນ້ອງ
ໂບ່ງພັດ
ມາກິນເຂົ້ານຳກັນນະ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ເອົາມາແລ້ວບໍ່ວ່າ
ໄປເດີນ
ໂບ່ງຕົວນັ້ນ.
ແກງນົກ
ເອົາມາລະ ເອົາເລີຍ
ສອງໂຕ ແລ້ວກໍແກງຂຽດ. ມື້ນີ້ແບບນັ້ນນີ້ນະ ມີພິເສດນະ ເຮົາຈ້າງແມ່ຄົວມາໂດຍສະເພາະ.
<laughs>
ແມ່ຄົວນີ້ກໍຖືກໆເດ້
ເມຍພານໃໝ່ນະ.
ນີ້
ມານໆ ແມ່ຄົວ
ຟາດກ່ອນກັນ
ລະວັງນະ ລະວັງນະ ມັນນອນກາງຄືນຈະໜ້ອຍຈັກໄຜແລ້ວເນາະ ໃຜຈະເປັນເມຍ ໃຜຈະເປັນຜົວນີ້ ເຂົ້າເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍນະໄດ້ເອົາ ແຕ່ສາລະພາບ
ໄປເດ້ ຊິເຊໂຕກ່ອນເນາະ.
ເຂົ້າເຄິ່ງໜຶ່ງ ສົມມຸດຈະນອນແລ້ວຈະຫົວເມືອແລ້ວ ເຂົ້າເຄິ່ງໜຶ່ງ ຈະສາລະພາບ
ຫຼື
ຜ່ານໄມ້
ຈະປິດປາກ
ໝູ່ຢູ່
ຈະປິດຄວາມລັບ ຫຼືຈະຊິສາລະພາບ? ເອົາ ເວົ້າເບິ່ງ
ປິດເດີເວີຍ ເມຍຂ້ອຍ ພັນເດືອນ
ເຂົ້າເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍເນາະ ຄັນຊິບອກເຂົາກໍຢ້ານອາຍເນາະ ປິດ <laughs> ຈະຊິປິດ ຈະຊິບອກ ຄັນປິດກໍຍາມບັດນີ້ ເອົ້າ ເຮັດໄດ້ບັດນີ້
ບໍ່ຍາມ ໄດ້ຢູ່
ເວົ້າແນວບໍ່ດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ຕອນເກງໃຈເດ້ນີ້.
เกรงใจแน่นอน
ว่าไง
ครึ่งโต
ค่อยกับบ่เสียหน้ามันนี้เขาได้แต้มนะได้นกตัวหนึง
ข้อยก็อยากจัดอยู่คัน Hieng บ่ให้จัด
ก็ฮอกก็ได้ยิงได้ก็ฮอก ฮอกช่องโต
กินข้าว
บ่ได้ไปพันไม้นี่ ไปพันไม้พาแต่ลมเรือผู้สาว แล้วก็ล่มว่าอิหยังสิปะเมียสิปะเมียนี่ คนแบบนี้นะบ่ปะจักเทื่อดอกเมียนะเมียน่ะสิปะเจ้านั่น
เมียปะดีใจ
โอ้
ดีใจนำเมีย
เมื่อกประมาณนกตัว
เว้าไปกับเราม่วนเลยได้พี่น้องเอ้ยก็ห้องจนแล่นหนีตลอดเว้าพากันชวนลม
เจ้านะ
บ่แซ่บ
ยิงกระหอกตกลงมากินกระลอม
เอาใหม่ใส่เพิ่มอีกเด้อ
ยังก็
พันแก้วจะพาเสียใจเด้อ
พอดีละ
ผมว่ามื้ออื่นนี่ได้แน่นอนมื้ออื่นนี่
โอ้ได้ดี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 
เจ้าทิ้นให้นะมาตอนนั้นปีกายนี่ก็ยังได้ มาปีนี้ก็ต้องได้
เออแม่น
บ่ต้องเสียใจ
โย่มันจะน้อยใจนะมันบ่เห็นผลไวนี่
โอ้ยต้องใจง่ายลูกผู้ชายนะ ใจง่ายคือพันใหม่นี่คันว่าเมียสิปะนี่ปะก้อนหรือบ่ คันเมียสิหายหายก้อนหรือบ่
ห่างกัน
แนวนั้นอีก
เพื่อพันมาเล็กนาง
ทันเขา
นางน้ำนี่ยอง
ออกป่า
บัดคนใส่นะทึกอีหลี5 ล้านปลาย
ตอนนี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแต่ละคนก็ มีแต่ บ่เดือนกับพันใหม่เพิ่นว่าสิไปการแต่บ่ Hieng บ่ไปแล้วเพราะว่า มันเจ็บโตบ่ Hieng ไปกวดมื้อนั้นก็คือเป็นโรคไตหั่นล่ะมันยังบ่เซาอยู่กินยาแล้วยามันเบิดแล้วก็บ่ได้อัน มื้อสิมาน่ะบ่ได้ซื้อต่อแล้วก็เป็นไอแน่ เป็นไอก็ยาก็ลืมอยู่เฮือนแซลมอน เพราะว่ามื้อนั้นนั่นมีแต่บ่เดือนกับ น้องเคยนะลงมาหาบ่ Hieng อยู่เฮือนแซลมอนบ่ Hieng นั่น ลงมาทางนี้ว่าสิลงมาซอยเวียกแซลมอนเลยว่าสิเฮ็ดเฮือนอัน ยังบ่ทันแล้วโตเทพื้น กับตัดหลังคา แต่ว่าพอดีมีเวียกเฮาก็มาเวียกเฮาก่อน <coughs> คันว่า เป็นจังใดก็ สิช่วยน้ำลังหมดแล้วบัดกลับแล้วเวียกงานจังสิกลับเพราะว่า <coughs> ว่ากินข้าวกินน้ำไปนี่แหละพี่น้องเป็นไอด้นแหละยังบ่เซา คันลงจากพี่เฮาว่าสิไปทาง อันทีมงานบ้านนาต่อก็คือทีมงาน ไอ้ดอนไอ้ไก่แล้วก็ เบาเพชร พัน ทองใหม่หลายๆคนทั้งพุ่นแหละแล้วกลับมาทางพุ่นเฮาสิไปทาง เมืองละครเพ็งต่อไปหาทีมงาน เบา Hieng ก็คือชื่อคือกันกับ เบากระปูพันกระปูนะเบาเพ็งหั่นว่าสิไปทางนั้นแต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิได้แท้ได้ไปแท้หรือบ่เอาก็อิงตามงบประมาณของเฮานะคันว่าเงินเฮายังเหลือเล็กๆน้อยๆก็สิไปคันว่า เงินบ่เหลือก็อาจสิกลับบ้านก่อนนะตั้งโตหาเงินหาคำก่อนจึงสิไปใหม่เพราะยังบ่ฮู้คือกันนะ และมื้อนี้ก็ นอนพักผ่อนก่อนเพราะว่า มื้ออื่นมีลุ้นแน่นอนเพราะว่าเรายิงแล้วก็ ลูกปืนมันกัดประมาณเพียง ลุ่มหัวเข่าหน่อยหนึ่ง ลูกที่สองมันบ่เห็นเลยลูกที่สองน่าจะแม่นถูกอยู่นำหมู่แล้วตอนนี้แล้วก็มันแล่นไปหาลาวแล้วก็ยิงอีก2บาท แล้วมันก็แล่นไปทางพุ่นบัดนี้ มันตำไปทั่วทีปนั่นแต่ว่าเรานำไปประมาณ50เมตรบ่เห็นเลือดแต่คิดว่าถึกแน่นอนเพราะว่ายินอีพ่อเราเคยเว้าว่าถ้าเรายิงหมู่ถึกหมู่ถึกพรานถึกหยังแล้วแต่คันว่ามันแล่นเป็นพิเศษแบบมันตำไม้ตำตอกนั่นนี่แม่นถึกแน่นอน คันมันแล่นแบบว่าเรื่อยๆไปแบบนี้นะบ่ถึกอันนี้มันแล่นแบบผิดปกติอะนะ ส่วนหลายผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามันถึกแต่ว่าบ่ Hieng เองก็ยังบ่เคยพอสัตว์ใหญ่ยังบ่เคยยิงสัตว์ใหญ่ก็บ่ฮู้แต่จังได๋ก็มื้ออื่นพุ่นแหละจังมีลุ้น อันนี้ก็สินอนพักผ่อนก่อนเพราะว่ามาก็ค่อนข้างจะเมื่อยแน่นะเมื่อวานนี้ก็ขับรถบนมือเมื่อคืนนี้คือกันแต่มื้อนี้เข้าป่าก็ ขับรถ ขี่รถนั่งรถไถจนเมื่อยพี่น้องทางยาก เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อก่อนอื่นก็ ขอขอบใจทุกคนที่ ติดตาม และก็ให้กำลังใจบ่ Hieng ถ้าติดตามในพี่หน้าพี่น้อง ขอบใจ บาย